ใช้ทองคำบริสุทธิ์แล้วมาเกี่ยวโยงกับความงามสุขภาพอย่างไรนั้น วันนี้ค่ะต้องคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้านวิทยาศาสตร์จากเรืออากาศโทแพทย์หญิงนิติภาเพชรรุ่ง DNA Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
มันมีที่มาที่ไปยังไงคะแล้วก็ต้องทองเนี่ยต้องเป็นทองบริสุทธิ์ด้วยหรือเปล่า เรื่องของสุขภาพมันมีประวัติมาจากอะไรคะ
ค่ะประวัติความเป็นมาเนี่ยค่อนข้างยาวนานทีเดียวตั้งแต่สมัย
ค่ะ ค่ะ
6,000 ปีก่อนคริสตกาลก็ว่าได้นะคะ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเป็นสมัยที่เรียกว่าอียิปต์โบราณหรือพระนางคลีโอพัตรา
อืม อืม อ่าค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่าเคล็ดลับความงามของพระนางคลีโอพัตราเนี่ย
อืม ค่ะ
นะคะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พระนางเนี่ยมีตอนที่สิ้นพระชนม์เนี่ยอายุ
อืม
36 พรรษา แต่ว่ามีผิวพรรณความงามที่
อืม ค่ะ
สวยนะคะ เท่ากับเด็กที่อายุ 15 ปีเท่านั้นเอง
เหรอคะ
นะคะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยต่อมามนุษย์เราก็มีการค้นพบว่า
ค่ะ อืม
ด้วยลักษณะทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีการนำทองคำมาใช้
ค่ะ
ต่อมาจึงได้มีการพัฒนาทำมาเป็นไหมทองคำเพื่อที่จะมาร้อยคงความสภาพให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์สดใสอะค่ะ
อืม ค่ะแล้วคนที่คิดค้นนวัตกรรมนี้เนี่ยตอนนี้มาถึงเมืองไทยแล้ว
ใช่ค่ะ
คนที่คิดค้นนวัตกรรมนี้เนี่ยเขามีแรงบันดาลใจมีที่มาในการคิดนวัตกรรมนี้จากอะไรคะหมอ
ก็คือว่าจากตัวของอาจารย์ก็คือดร.พาเวล
ค่ะ อืม
โคจิซินสกี้เนี่ยนะคะเป็นศัลยแพทย์ชาวโปแลนด์
เป็นชาวโปแลนด์นะ ค่ะ อืม
ซึ่งท่านเนี่ยประสบอุบัติเหตุ แล้วก็ทำให้ท่านไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้ประกอบกับมีอาการที่จะเจ็บปวดที่บริเวณขานะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทำให้ท่านมีความปวดมาก แล้วพบว่าทองคำมันมีคุณสมบัติหนึ่งก็คือช่วยลดอักเสบได้เป็นอย่างดีดังนั้นท่านจึงนำทองคำเนี่ยนะคะมาฝังแล้วก็ร้อยไปตรงบริเวณที่บาดเจ็บ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งทำให้ท่านเนี่ยสามารถกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม อ๋อก็ประสบกับตัวเองแล้วก็ช่วงระหว่างที่ตัวเองเดินไม่ได้ก็คิดหาวิธีการว่ายังไงจะช่วยเหลือตัวเองได้เพราะตัวเองเป็นศัลยแพทย์อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าทองคำบริสุทธิ์เนี่ยมีประวัติที่มาใช้กันมาตั้งแต่เรื่องความงามแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องความสวยความงามอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ
เห็นอ่านเจอในนี้คุณหมอรักษาได้หลายโรคเลยไซนัสอักเสบก็ได้ข้อเข่าเสื่อมก็ได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าต่างประเทศนี่เขาใช้กันมาเยอะแล้วสิคะ
โอ้ต่างประเทศนี่ใช้กันมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะคะ ประมาณ 50 ปีมาแล้วนะคะ
อืม
ที่มีการนำมาใช้
อืม ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยยังมาใช้ในคนที่มีอาการบาดเจ็บของเป็นพูดง่ายๆก็คือเป็นอัมพาตของบริเวณใบหน้าด้วยก็คือหน้าเบี้ยวนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าทองคำมีอีกคุณสมบัติหนึ่งเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะ เป็นสารสื่อนำประสาทที่ดีมาก ช่วยในการปรับสมดุลระหว่างเซลล์ผิวหนัง
อืม อืม
ทำให้เซลล์ผิวหนังเนี่ย มีลักษณะที่ คลื่นความสมดุลเสมอกัน เขาเชื่อว่าคนที่ผิวหนังไม่ปกติ เช่นเป็นสิวเป็นฝ้านะคะ มีผื่นแพ้สิวอักเสบพวกนี้เกิดจากผิวหนังมันไม่สมดุลกัน
ตรงนี้เรียกว่านวัตก่รรมแบบนี้เนี่ยผ่านการรับรองมาตรฐานแล้วก็พิสูจน์จริงแล้ว
ใช
แล้วก็ได้รับการรับรองเรียกว่าเป็นมาตรฐานของอเมริกามาตรฐานโลก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กรรมวิธีถ้าอยากสนใจคุณหมอคะร้อยไหมทอง พอเรานึกถึงคำว่าร้อยเนี่ยนะคะ ก็จะนึกถึงเอาเข็มเนี่ยนะคะ แล้วก็เหมือนร้อยได้
ใช่ค่ะ
ทองก็เช่นกันแต่ว่าทองที่ใช้เนี่ยจะต้องมีคุณลักษณะยังไง
ค่ะ
ถึงจะช่วยในเรื่องของสุขภาพและความงามอย่างที่คุณหมอบอก
ทองที่ร้อยเนี่ยนะคะควรจะมีคุณสมบัติเป็นทองคำบริสุทธิ์ 99.99% ซึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ทองตรงนี้เนี่ยจะต้องผ่านการรับรองจาก
อืม อืม
องค์การอาหารและยาด้วยนะคะเพราะว่ามันจะต้องเป็น
ค่ะ อ๋อ
medical grade ก็คือเป็นวัสดุทางการแพทย์อะค่ะ
ต้องสะอาดบริสุทธิ์
ต้องสะอาดห้ามมีสิ่งเจือปนพวกตะกั่วหรือสารประหลอดอย่างเงี้ยหรือทองคำที่เราใส่กันพวก
อืม อืม ไม่ใช่ว่าช่างทองจะมาตีบางแล้วเอามาร้อยอะไรอย่างนี้ไม่ได
ไม่ใช่ ใช่ ไม่สามารถค่ะไม่สามารถจะใช้อย่างนั้นได้นะคะอันนี้เป็น medical grade จริงๆเมื่อนำมาร้อยเนี่ยกรรมวิธีก็คือว่าเราจะมาร้อยตรงเฉพาะบริเวณที่เป็นปัญหาได้ทั้งทั่วใบหน้าไม่ว่าจะเป็น
้ ค่ะค่ะ อ๋อ อืม อืม
รอยตีนกา
ค่ะ
ขมวดคิ้วร่องแก้มนะคะหรือว่าผิวหน้าหย่อนคล้อยเนี่ยหรือว่าทั้งร่างกายเลยก็มีคนทำมาแล้วเหมือนกัน
ค่ะอืม อืม คือไม่ใช่เฉพาะบนใบหน้าตามสะโพกหน้าท้องตรงจุดที่ต้องการจะให้ช่วยกระชับฟื้นฟูเนี่ยคงสภาพเนี่ยทำได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เจ็บไหมคะคุณหมอเทียบความเจ็บเนี่ยเทียบเหมือนกับแบบว่าฝังเข็มคนทั่วไปอาจจะเคยฝังเข็มตามเนื้อตัวแต่ว่าบนหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเจ็บกว่า
อ๋อเจ็บน้อยมาก ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลเซอร์อย่างเงี้ยเทียบแล้วความเจ็บประมาณไหนคะ
ใช่ จริงๆเจ็บน้อยมากเพราะว่าเราพอเราทำคนไข้ออกมานี่พอร้อยเสร็จปั๊บคนไข้อ่ะเสร็จแล้วเหรอคะทำไมเจ็บน้อยมากคือไม่รู้สึกเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ก็เดินทำเสร็จแล้วก็เดินออกไปใช้ชีวิตปกติได้เลย
แทบจะ ใช่ค่ะวันตอนเย็นนี่คือแต่งหน้ากลับบ้านได้เลย
ไม่ต้องใช้ยาชาเลยเหรอคะคุณหมอ
นะคะ อ๋อใช้แค่ทายาชาแปะนิดหน่อยใช่
นิดเดียวก็คือสมมติว่าคนที่มีปัญหาตรงบริเวณร่องแก้มหรือว่า
ใต้ตา
ตีนกา
ใช่
ใต้